และไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างแบบไหนฟางเชื่อว่าทุกคนสวยหมดค่ะ ขอแค่มีความมั่นใจก็พอ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟางก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกอีกแล้วค่ะสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่กังวลเรื่องหุ่นของตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะอ้วนไปผอมไป สัดส่วนบางจุดเล็กไปใหญ่ไปนะคะ เป็นปัญหาทั้งหมดเลย กว่าจะลดจะเพิ่มได้ก็ยากซะเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราสามารถแก้ปัญหาได้โดยการแต่งตัวให้เหมาะกับรูปร่างของตัวเองค่ะ สำหรับหุ่นนาฬิกาทรายนะคะ ก็คือหุ่นของสาวๆที่ค่อนข้างมีหน้าอก เอวเล็ก สะโพกผาย ก้นกลม หัวไหล่โค้งมนนะคะ จริงๆสาวๆหุ่นแบบนี้ใส่อะไรก็สวยหมดนะคะ เพราะว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้าง perfect แต่ว่าควรจะสวมเป็นชุดรัดรูปดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าการสวมชุดทรงหลวมจะทำให้หุ่นดูตัน บดบังสรีระอัน perfect ของคุณได้ค่ะ ตัวอย่างก็ง่ายๆนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับสาวๆ หุ่นทรงแอปเปิลนะคะ ก็คือสาวๆ ที่มีหน้าอกปานกลางถึงใหญ่ แล้วก็มีสะโพกและต้นขาใหญ่นะคะ แต่ว่าขากับเรียวเล็กเลยทำให้ลำตัวช่วงกลางนี้ใหญ่กว่าส่วนอื่น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสวมเสื้อผ้าที่มีสายรัดเอวหรือว่าเข็มขัดค่ะ จะช่วยทำให้ช่วงเอวมีส่วนเว้า แล้วก็อย่าลืมสวมเสื้อผ้าที่มีสีเข้มด้วยนะคะ เพราะว่าสีเข้มจะพรางตัวให้ตัวเราดูเล็กลงได้นะคะ สำหรับสาวๆ ที่มีไหล่กว้างตัวเล็กสะโพกแบนหรือที่เรียกว่าหุ่นพีระมิดนะคะ ควรจะสวมเสื้อคอวีเพื่อที่จะทำให้ช่วงคอดูเด่นขึ้นค่ะ หรือว่าสวมเป็นกระโปรงทรงสอบก็ได้นะคะ เพราะว่ากระโปรงทรงสอบมีช่วงส่วนโค้งช่วงสะโพกค่ะทำให้สะโพกเราดูใหญ่ขึ้นได้ จะใส่เป็นแบบยาวหรือว่าแบบสั้นก็ได้นะคะ สำหรับสาวๆ ที่มีหุ่นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็ลักษณะรูปร่างจะเป็นช่วงไหล่กว้าง ลำตัวตรงเอวไม่มีสะโพกแบน หน้าอกก็แบน เรียกได้ว่าแบนตรงเป็นทรงกระบอกทั้งตัวเลยนะคะ ควรจะสวมกระโปรงทรง A-line แบบนี้ค่ะ เพราะว่ากระโปรงทรงนี้จะมีความบานนะคะ เหมือนรูปตัว A ทำให้บดบังความแบนช่วงสะโพกได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้ช่วงขาเราดูเรียวยาวขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับสาวๆหุ่นลูกแพรนะคะ ช่วงบนของร่างกายก็จะเล็กทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่หน้าอกหรือเอว และก็จะมาหนักช่วงล่างนั่นก็คือสะโพกกับต้นขาทำให้ร่างกายขาดสมดุล เราสามารถสร้างสมดุลให้ร่างกายได้ โดยการใส่เสริมไหล่หรือว่าแขนตุ๊กตา ช่วงเอวให้ใส่เข็มขัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นกระโปรงพองๆหรือเป็นกางเกงขากว้างก็ได้ค่ะ และควรจะมีลวดลายของเสื้อผ้าเพราะว่าลวดลายจะทำให้อำพรางทรวดทรงของรูปร่างได้ทำให้ร่างกายมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ แค่นี้ก็หมดห่วงเรื่องสัดส่วนไปได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างแบบไหนฟางเชื่อว่าทุกคนสวยหมดค่ะ ขอแค่มีความมั่นใจก็พอ ใครที่ชื่นชอบสไตล์การแต่งตัวที่ฟางแนะนำไปก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งได้ที่ศูนย์การค้า เจเจมอลล์ จตุจักรติดแอร์ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ฟางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ